ก็จากบอลไทยมาตามดูตามเชียร์กันต่อสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกครับนัดที่สองครับของฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นี้ คราวก่อนก็มีการพูดคุยดู ผลงานของแต่ละทีมไปแล้วนะในนัดแรกนะก็นัดนี้ก็มาพูดคุยกันก่อนเกมเตะนะครับโอ้โหบอกเลยว่า มีให้ดูกันหลากหลายคู่หลากหลายทีมกันเลยนะครับค่ำคืนนี้ครับมีคู่ไหนน่าดูน่าเชียร์น่าติดตามกันบ้างก็มารับชมรับฟังกันได้ที่ชอบไรช่องราชานุเออติดตามกันได้ในทุกๆช่องทางก็ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับที่ติดตาม ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ เดือนแปดนัดที่สองนะสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกนี้ ผมบอกเลยว่าคู่นี้ มันน่าช่างน่าดูน่าติดตามจริงๆอ่ะ ก็ นี่เป็น ผลสำรวจนะผลสำรวจ ให้ไบรตันมีโอกาสชนะ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้แมนยูชนะ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โหผลสำรวจนี้ก็เป็นเจ้าบ้านนะครับ ก็ให้เจ้าบ้านมีโอกาสชนะเพราะว่าคู่นี้ก็บอกเลยว่าชนะมาทั้งคู่นะตั้งแต่นัดแรกนี่เลยนะมาดูผลงานของตำราราชานุสักหน่อย ผลงานของ ทั้งคู่ไบรตันชนะไปสี่ เสมอหนึ่งแล้วก็แมนยูนี่ก็ชนะไปถึงห้าเลยนะครับ สถิติสิบนัด ล่าสุด ก็ค่อนข้างที่จะผัดกันชนะผัดกันแพ้เลยนะสำหรับคู่นี้ แต่พูดถึงดีกรีชื่อชั้นก็มันด้วยแต่ขุมกำลังอะไรก็ค่อนข้างที่น่าจะดูดีส่วนไบรตันเองพูดถึงว่าก็เป็นอีกทีมที่น่าจะตามมองนะเป็นทีมที่ศึกพรีเมียร์ลีกนี้เปิดฤดูกาลใหม่ๆนี้ไบรตันมามากๆเป็นทีมที่ เปิดฤดูกาลได้ดีอีกทีมหนึ่งเลย ที่แบบผลงานค่อนข้างที่จะดีนะในช่วงเปิดฤดูกาลสิบนัดแรกอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าคู่นี้มันน่าจะฟัดกันสนุกเลยอะ เจ้าบ้านก็คงไม่น่ายอมง่ายๆครับไม่น่ายอมง่ายๆก็ชอบใครเชียร์ใครผมว่าก็ได้ทั้งคู่เลยนะจะเป็นไบรตันเจ้าบ้านจะเป็นแมนยูทีมเยือนก็บอกเลยว่า น่าจะได้ลุ้นกันเนี่ย ถ้าให้ส่วนตัวนะผมก็จะเอียงไปแมนยูสักนิดนึงนะครับอืมก็ชื่อชั้นทีมใหญ่กว่าก็ว่ากันไปครับก็ เขาอาจจะไปขอเชียร์แมนยูในเต็ดนะครับ อ่าส่วน อาจจะแบ่งแต้มหรือเสมอเจ้ากันไปก็ว่ากันไปนะคู่นี้ก็บอกเลยว่าเป็นไปได้ทั้งสามหน้าเลยครับ เราไปตามดูกันอีกคู่หนึ่งช่วงสามทุ่มครับ ก็เป็นคู่นี้จบพอดีสเปอร์เจอเอเวอร์ตันนะโอ้โห คู่นี้ก็น่าจะจะเดือดไม่แพ้อีกคู่เลยนะเอเวอร์ตันทีมเยือน ก็แพ้คาบ้านมาศูนย์ประตูต่อสามนะถ้าจำไม่ผิดจะโดนเพิ่งโดนไบรตันมากดคาบ้านมาศูนย์ประตูต่อสามนะก็คู่ที่แล้วคู่เมื่อกี้นะที่ไบรตันเปิดบ้านเจอกับแมนยูไนเต็ดนะโอ้โหนี่ครับบอกว่า มันน่าดูน่าเชียร์กันทุกคู่นะทั้งคู่ก็มีผลงานสเปอร์ชนะไปสี่เสมอห้า แล้วก็เอเวอร์ตันชนะไปแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะสิบนัดหลังสุดโอ้โหล่าสุดสเปอร์ก็เสมอเลสเตอร์เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะที่จิ้งจอกสยามเรา ก็ทำให้ไม่ผิดหวังนะครับบอกเลย ก็ไม่อยากจะโม้ครับก็ตามที่พูดไปว่าจิ้งจอกสยามไม่แพ้ เกือบไปนะสำหรับจิ้งจอกสยามเอาตามจริงๆก็สเปอร์ก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้ดีนะครับในนัดแรกก็แบ่งแต้มจิ้งจอกสยามไป ส่วนนัดนี้มาเจอเอเวอร์ตันที่โดนคาบ้านมาศูนย์ประตูต่อสาม ก็ต้องบอกเลยแต่สเปอร์ก็มีโอกาสที่จะคว้าสามแต้มให้ได้ในนัดแรกนะเพราะนัดที่แรกก็เสมอมา นัดนี้ก็คงอยากจะคว้าสามแต้มก็ขอเชียร์ไก่เดือยทองสเปอร์นะครับคว้าสามแต้มในนัดนี้ โอเคตันพาเลซเปิดบ้านเจอกับ เวสต์แฮม ในเวลาสามทุ่มนะเปิดตำราชานุดู ทั้งคู่ก็แพ้มาทั้งคู่เลยนะครับสำหรับเจ้าบ้านและทีมเยือนเรามาดูผลสำรวจให้คริสตัลมีโอกาสชนะถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห เยอะมากเลยนะเสมอ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เวสต์แฮมชนะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ผลสำรวจนี้ให้ไปทางคริสตัลพาเลซนะครับ เรามาดูฟอร์มของทั้งคู่กันหน่อยก็คริสตัลพาเลซชนะไปห้าเสมอสามเวสต์แฮมชนะไปแค่สองครั้งเอง ก็คริสตัลก็เจ้าบ้านมีราศีตัวดีกว่านะครับผลงาน ผลงานเขาค่อนข้างที่จะสูสีมีฟงกันทั้งคู่นะก็แพ้มาทั้งคู่อ่ะอืมก็ว่ากันไปครับ เพราะว่าแพ้กันมาทั้งคู่คริสตัลพาเลซอยู่เจ้าบ้านน่าจะอุ่นใจนะครับอืมอาจจะมีแบ่งแต้มหรือคว้าชัยชนะไปได้ ในนัดนี้ครับ เดี๋ยวขอพักขอสักแป๊บกินน้ำแป๊บหนึ่งก็มาดูกันต่อกับอีกคู่ลงแข่งในเวลาสามทุ่มเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอกับเฟอร์เรสนะครับ ก็น้องใหม่เซาท์แฮมป์ตันเลื่อนชั้นขึ้นมาในฤดูกาลนี้ ก็นัดแรกก็แพ้นิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอเรสต์นี้ก็เสมอบอร์นมัธมาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ผลงานของทั้งคู่นี้ก็เป็นเซาท์แฮมป์ตันชนะสองนัดเสมอศูนย์แพ้มาถึง สี่นัดนะก็คือฟอเรสต์ ชนะมาได้สี่นัด ผลงาน ผลสำรวจ ของทั้งคู่ให้เป็นเซาท์แฮมป์ตันทีมน้องใหม่มีโอกาสชนะถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบเจ็ด ให้ฟอเรสต์ชนะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โหก็ วิเคราะห์ คิดแยกแยะดูกันแบบใช้สติครับ <laughs> ไม่ให้ไม่ใช้สตังค์นะครับไม่ต้องใช้สตังค์ครับเพราะผมก็ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะ เก็บเงินเอามาสนับสนับสนุนผมซะดีกว่าอะไรประมาณนั้นนะ ก็ใช้สตินะครับไม่ต้องใช้สตังค์เราดูบอลเชียร์บอลกันมันๆครับเขาวิเคราะห์กันสนุกสนุกตามสไตล์ราชานุโค้ชคีย์บอร์ด ฟอร์มล่าสุดผมมองว่า แฮมตันน้องใหม่ก็แพ้นิวคาสเซิลมา หนึ่งศูนย์ ส่วนฟอเรสต์นี้ก็ เสมอบอร์นมัธนะโอ้โหคู่นี้ผมบอกเลยว่า ผลโปรให้เซาท์แฮมป์ตันนะ แต่ใจผมขอสวนนะขอเชียร์ฟอเรสต์นะทีมเยือนนะ เพราะว่าฟอเรสต์ผมดูจากตำราชานุแล้วเนี่ยทีมเยือนฟอเรสต์ก็ไม่ธรรมดานะอาจจะมีโอกาสแบ่งแต้มไปได้เลยนะอืมอีกอย่างเซาท์แฮมป์ตันก็เป็นทีมน้องใหม่ด้วยนะครับอย่าลืม ก็ ขอเชียร์ฟอเรสต์ทีมเยือนไม่น่าจะแพ้ อีกคู่ในแข่งเวลาสามทุ่มพร้อมๆกันนี่โอ้โหนี่ก็หลากหลายคู่เลยนะพูดกันคอแห้งเลย เดี๋ยวนะครับคอแห้งเลย เดี๋ยวนะครับตำราราชานุ ไม่มาคู่นี้เดี๋ยว ก็เดี๋ยวข้ามไปดูอีกคู่นึงก่อนนะครับฟูแลมเดี๋ยวเลสเตอร์นี่เดี๋ยวเอาเอาไว้คุยกันทีหลังนะตำราชนุไม่มาก็ไปดูอีกคู่ต่อเลยแมนซิตี้เจอกับน้องใหม่นะโอ้โหอิปัสวิทนี่ก็เปิดฤดูกาลมาแบบโดนลิเวอร์พูลตบ มาคาบ้านมานะไม่พอมาเจอกับแมนซิตี้เรือธงอีก น้องใหม่นี่ก็ รายการหนักๆตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็พิสูจน์กันไปครับก็ผลสำรวจก็ให้แมนซิตี้ชนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โห เสมอ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อีก สามเปอร์เซ็นต์ เองนะมีโอกาสชนะเพียง สามเปอร์เซ็นต์ แค่เสมออีกก็แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ส่วนตัวผมดูสถิติของทั้งคู่นะก็เจอมาครั้งหนึ่งก็แมนซิตี้ก็กดไปสี่ประตูเลยนะนานแล้วแต่ว่าปี สองพันสอง นู่น ผลงานล่าสุดของแมนซิตี้ ผลงานล่าสุดของแมนซิตี้ชนะฟรีๆมาได้เลยนะสิงโตคำรามที่จะลุ้นแชมป์ปีนี้อือต้องบอกว่าเอาชนะทีมแชมป์ของปีนี้มาได้เลยนะ ทีมแชมป์เลยครับเอาชนะทีม แชมป์สิงโต น้ำเงินครามสิงห์บลูเนี่ยแชมป์ปีนี้ก็โดนแมนซิตี้กดไปก่อนนะแต่ก็โอเคก็เอาไปเลยครับสามแต้ม นัดนี้ผมมองว่า ด้วยความเป็นน้องใหม่เลยด้วย อาจจะชื่อแชมป์เป็นรองเยอะ แมนซิตี้เองก็ดีกีลุ้นแชมป์ทุกๆปีนะเรือธง แต่ผมว่าคงไม่ใจร้ายยิงกันแบบห้าหกศูนย์หรอกนะ ก็ขอเชียร์น้องน้องใหม่สักหน่อยครับขอเชียร์น้องใหม่สักหน่อยนะใน ขอเชียร์น้องใหม่อาจจะแบ่งแต้มก็ถือว่าสุดยอดนะถ้าแบ่งแต้มแมนซิตี้ไปได้นี้แต่ก็แพ้ก็อาจจะแพ้สัก ลูกสองลูกก็ไม่น่าเกลียดนะครับผมว่าไม่น่าเกลียดนะแมนซิตี้คงไม่ได้ใจร้ายยิงโหดยิงเยอะอะไรขนาดนั้นนะส่วนตัวผมขอเชียร์น้องใหม่ อิปสวิช เผลอๆแบ่งแต้มครับนัดนี้ ก็ มาตามดูกันต่อกับอีกคู่หนึ่งสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ เป็นแอสตันวิลล่าปะทะกับอาร์เซนอลคู่ไฮไลท์เหมือนกันเลยนะแบบคู่นี้ก็น่าจับตามอง ทั้งแอสตันทั้งอาร์เซนอลเนี่ยนะก็โชว์ผลงานดีมาทั้งคู่นัดแรกก็เก็บชัยชนะได้กันทั้งคู่นะ และสิบครั้งเจอกันเนี่ยบอกเลย เป็นอาชีพน่าจะ ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันนะแบบคู่นี้นะเจอกันสิบครั้งนี้แอสตันชนะไปห้าเสมอในศูนย์ครั้งเลยนะแล้วก็อาร์เซนอลก็ชนะไปห้าก็คือผัดกันชนะผัดกันแพ้เท่าเลยนะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคู่นี้ ผลงานของคู่นี้ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเลยน่าจับตามองจริงคู่นี้น่าดูน่าเชียร์ทั้งคู่นะ เรามาดูผลงานของแอสตันล่าสุดก็ชนะเวสต์แฮมคาบ้านในบ้านมาด้วยในบ้านเวสต์แฮมนะครับใช้ของของเวสต์แฮมเนี่ยทุบเลย ยิงได้สองประตูต่อหนึ่งชนะเวสต์แฮมมาส่วนอาร์เซนอล ก็เอาชนะมาปาวูฟแฮมตันมาได้สองศูนย์นะเล่นในบ้านก็เปิดบ้านนัดแรกเอาชนะวูฟแฮมตันมาสองประตูต่อศูนย์ ผลงานของทั้งคู่นี้นัดล่าสุด อาร์เซนอลก็ฟอร์มค่อนข้างดีนะจาก ช่วงได้ทับมิตรอะไรแล้วก็ดูดีครับสำหรับ อาร์เซนอล แต่เท่าจากที่ตำราราชานุที่ผมดูนะก็แทนก็ลอนดอนนี่เจออาร์เซนอลลอนดอนอีก โอ้โหคู่นี้มันก็น่าเชียร์ได้ทั้งคู่เลยนะผมมองนะ แต่เจ้าบ้านก็ น่าลุ้นนะอืมเจ้าบ้านนี้ก็น่าลุ้นเสมอก็ไม่เสียหายนะสำหรับเจ้าบ้านนะผมมองนะใช่ไหม อาร์เซนอลเสมอก็ไม่เสียหายเหมือนกันนะคู่นี้ จากตำราดูแล้วใจก็เอียงๆไปอาร์เซนอลนิดนึงนะมาดูผลสำรวจ ให้แอตตันชนะ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เสมอ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ให้อาร์เซนอล ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ อืมอืมผมอาจจะตามเชียร์ตามดูผลสำรวจเลยนะ อืมผลสำรวจให้อาร์เซนอลผมก็อาจจะใช้ไปอยู่อาร์เซนอลนิดนึงครับนิดนึงนิดนึง ก็อย่างว่า ทีม ฟอร์มอะไรของอาร์เซนอลก็ค่อนข้างดูดีมีมาตรฐานยกระดับมาลุ้นแชมป์ ในฤดูกาลที่แล้วนะ ก็นัดนี้ก็อาจจะลุ้นคว้าสามแต้มไป ประมาณนี้ครับส่วนตัวผมให้เชียร์ตามเชียร์อาร์เซนอลอาจจะคว้าสามแต้มได้ในนัดนี้ แอสตันวิลล่าที่ชนะเวสต์แฮมมาก็อาจจะโดนคาบ้านคืนนะครับอาร์เซนอลอาจจะมาแก้แค้นกำราบให้เวสต์แฮม ก็ใช้ปืนใหญ่ยิงแอสตันวิลล่าคาบ้านไปก็เป็นได้นะ บอกแล้วคู่นี้ก็ติดตามเชียร์ได้กันคู่นะในเวลาห้าทุ่มสามสิบเออที่เอาค้างกันไว้เมื่อกี้กับฟูลแลมนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนคู่ที่ทิ้งท้ายเอาไว้ แข่งเวลาสามทุ่มนะครับจิ้งจอกสนาม ปะทะฟูลแลมผมเอาเปิดตำราราชนุ ก็ สิบครั้งล่าสุดนี้ก็เป็น ฟูลแลมชนะห้าเสมอสองนะ เลสเตอร์ชนะไปสามครั้ง ผลงานของเจ้าบ้านนี้ก็แพ้แมนยูในเต็ดมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ส่วนเลสเตอร์นี่ก็ยันเสมอสเปอร์มาได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ก็ค่อนข้างที่จะเปิดฤดูกาลแรกได้ดีเลยนะสำหรับจิ้งจอกสยามแม้ว่าฟอร์มอาจช่วงไปทับมิดอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยดีแต่ฟูลแลมนี้ฟอร์มไปทับมิดค่อนข้าง ดูดีเหมือนกันนะคู่นี้ผมมองว่า ค่อนข้างที่จะสูสีคู่ขี้กันมากเลยอะ น่าเชียร์น่าลุ้นกันทั้งคู่อีกอะเลสเตอร์เจอสเปอร์ผมก็สวนเลยนะนัดนี้ผลสำรวจให้ ฟูลแลมห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เลยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะเสมอยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้เลสเตอร์ชนะเพียงยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ผลสำรวจนี้ก็ค่อนข้างที่จะ ให้ฟูลแลมเอียงไปทางเจ้าบ้านนะครับส่วนตัวผมก็เหมือนเดิมขอสวนทางเหมือนเดิมนะครับเชียร์จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ไม่แพ้ครับนัดนี้บอกเลยว่า เผลอๆชนะด้วยซ้ำ โอ้โหก็ ลุ้นจิ้งจอกสยามเชียร์เลสเตอร์ซิตี้ครับไม่แพ้ฟูลแลมในบ้านบ้านฟูลแลมแต่เลสเตอร์มาเพื่อชนะแล้วก็ไม่แพ้ ก็จบไปครับกับทุกคู่เจ็ดคู่ค่ำคืนนี้ ก็ คู่สุดท้ายก็จะเป็นแอสตันวิลล่าเจออาร์เซนอลนะส่วนอีกหกคู่ก็แข่งเวลาสามทุ่มบ้านเรานะก็ตามดูตามเชียร์สนุกกันได้ทุกคู่เลยนะก็เป็นแนวทางวิเคราะห์โค้ชคีย์บอร์ดตามสไตล์ราชานุก็ใช้สติไม่ใช้สตังค์ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามสตรีมมือใหม่โค้ชคีย์บอร์ดราชานุกันเอาไว้ด้วยนะครับ
ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันทุกรูปแบบ ชื่นชอบชอบใจฝากกดติดตามราจนุสตรีมมือใหม่ทุกๆช่องทางขอบพระคุณครับ
ราชานุสตรีมมือใหม่ ราชานุสตรีมมือใหม่